ขีดสุดความลงตัว สมรรถนะความแรง นุ่มนวลเหนือระดับกับคันนี้เลย BMW 520i Sport ปี 2012 นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มจากบอดี้ด้านหน้า เริ่มจากไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไบซีนอนที่เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้ และยังสามารถปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติได้ ที่มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ LED ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงิน เป็นแบบไตคู่ตามสไตล์ BMW เลย และที่พิเศษเลย ด้านล่างยังมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 4 จุดเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านหลังไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED เต็มระบบ ด้านบนมีครีบฉลามมาให้ ในส่วนตรงกลางมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ด้วย แล้วก็ด้านล่างยังมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมด 4 จุดเลยทีเดียว และล่างสุดยังมีท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตมาให้ด้วยค่ะ และถ้าเราต้องการจะเปิดฝาท้ายเราสามารถ control ผ่านรีโมทนี้ได้เลย หรือจะเตะเปิดก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะด้านในนะคะกว้างขวางมากแล้วก็ลึกลงไปอีกนะคะ สามารถวางสัมภาระได้อีกเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในกันเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ภายในเลยนะคะ ภายในเขาก็จะถูกตกแต่งด้วยโทนสีน้ำตาลหรูหราแบบนี้เลย แล้วก็ตรงในส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำที่ตัดกับสีน้ำตาล และยังเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกด้วยลายเทปลายสวยๆแบบนี้เลย และถัดกันมาตรงคอนโซลกลางก็มีหน้าจอ Information มาให้ด้วย ที่เราสามารถเข้ามาเล่น Media Radio ฟังเพลงต่างๆ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธ และยังมี Navigator มาให้ด้วยค่ะ ถัดกันมาตรงนี้นะคะก็จะเป็น Air Duo Zone แยกซ้ายขวาอิสระ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีดนั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะยังมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกทั้งหมด 4 แบบเลย ได้แก่โหมด Eco Pro Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus และก็ถัดกันมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง 3 ก้าน ที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็รับสายวางสายได้จากตรงนี้เลย และทางฝั่งซ้ายมือยังมี Cruise Control มาให้ด้วย และเพื่อเพิ่มความเร้าใจคันนี้มี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล และมีปีกอกกระชับมาให้ด้วยทำให้เวลาเรานั่งนั่งได้กระชับ แล้วก็รู้สึกสบายมากๆเลย และในส่วนเบาะคู่หน้าก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ในส่วนฝั่งคนขับยังสามารถ memory ได้ถึง 2 ระดับเลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนด้านหลังด้านหลังเขาก็หรูหราแล้วก็กว้างขวางไม่แพ้ด้านหน้าเลยทีเดียว ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล และยังสามารถนั่งได้ถึง 3 ที่นั่งเลยทีเดียว แต่ถ้าเมื่อไหร่นั่งกันไม่เต็มจำนวน ตรงกลางยังสามารถดึงออกมาเป็นที่พักแขนได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ยังสามารถเปิดออกมาเป็นที่ใส่ของได้ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยทีเดียว และที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะว่าด้านหลังเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยค่ะ BMW 528i Sport คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Twin Turbo 2,000 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด 184 แรงม้า และยังมาพร้อมกับระบบเบรก ABS คือระบบเพื่อป้องกันการเบรกที่ปลอดภัย สร้างขึ้นเพื่อป้องกันการเบรกจนล้อล็อก จนทำให้รถเสียหลักหรือลื่นไถลจนคุมทิศทางไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ในเวลาเกิดอุบัติเหตุ หรือเวลาที่ต้องการเบรกกระทันหัน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสปอร์ตที่เร้าใจและหรูหรากับชุดแต่ง M Sport เท่ๆสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ OPENROAD สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย